สวัสดีเพื่อนๆคอบอลทุกท่านนะครับอยู่กับผมเช่นเดิมนะครับจ๊อช ฟันธงนะครับและสำหรับฟุตบอลในค่ำคืนวันนี้ผมคัดมา3คู่กันเช่นเดิมนะครับทั้ง3คู่ในวันนี้เราก็ยังอยู่กันที่ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในรอบคัดเลือกนะครับทั้งหมดทั้ง3คู่ผมจะไปทางไหนกันบ้างก็รอติดตามรับชมกันได้เลยแต่ก่อนที่เราจะเข้ารับชมคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลผมก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลต่อๆไปนะครับ เรามาเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยนะครับก็เป็นศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกในเลกแรกนะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างเชอริฟ ติราสโพลนะครับทีมจากมอลโดวาจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของมัคคาบี้ไฮฟาทีมจากอิสราเอลนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามโบซายาสปอร์ติวันยาอารีนาจะเตะกันในเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับ เรามาดูผลงานในลีกของทั้ง2ทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับเชอริฟอยู่อันดับที่1ของลีกมอลโดวาแข่งไปแล้ว14นัดชนะ10เสมอ3แพ้ไป1เกมยิงได้24เสียไป6ประตู ทำได้33คะแนนนะครับ ส่วนฝั่งทีมเยือนครับมัคคาบี้ไฮฟารั้งอันดับที่1นำจ่าฝูงของลีกอิสราเอลเหมือนกันนะแข่งไปแล้ว26นัดชนะ20เสมอ2แพ้ไป4เกมยิงได้51เสียไป24ประตูมีอยู่62คะแนนนะครับสถิติ Head to Head ครับคู่นี้ก็ยังไม่เคยเจอกันนะเกมนี้จะเป็นเกมแรกที่ทั้ง2ทีมจะได้เจอกันนะครับฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา5นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเชอริฟครับเก็บชัยชนะไปได้3เสมอ1แล้วก็แพ้ไป1เกมเกมล่าสุดเป็นเกมที่เชอริฟเปิดบ้านเอาชนะฟารูคอสตันซาไปได้ด้วยสกอร์1-0 ผลประกอบการของเชอริฟนับเพียงแค่4เกมนะครับเชอริฟพาน้ำเงินไป2เกมพาลบไป2เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 50% ส่วนฝั่งมัคคาบี้ฟอร์ม5นัดหลังสุดมัคคาบี้ชนะไป3แล้วก็แพ้ไป2เกมเกมล่าสุดเป็นเกมที่มัคคาบี้ไฮฟาเปิดบ้านเอาชนะไบรตันเยรูซาเล็มไปด้วยสกอร์3-1 ผลประกอบการของมัคคาบี้ในรอบ5เกมนะครับมัคคาบี้พาดำเนินไปที่2เกมพาลบไป3เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 40% นะครับซึ่งในราคาคู่นี้นะครับก็เปิดมาที่ราคาเสมอนะครับราคาก็ดูทรงแล้วดูเหมือนว่าจะหยุดจะจอดอยู่ที่ราคาเสมอนี้เลยนะครับราคาณตอนนี้ราคายังอยู่ที่ราคาเสมอถ้าเราไปวางฝั่งเชอรีฟก็จะเป็นราคาน้ำล้นนะฮะราคาน้ำจะอยู่ที่ 2.13 นะครับถ้าเราไปวางฝั่งมัคคาบี้ไฮฟาทีมเยือนราคาน้ำจะอยู่ที่ 1.73 ก็คู่นี้ครับเป็นการเจอกันของทั้ง2ทีมเป็น2ทีมที่ถือว่ามีผลงานในลีกค่อนข้างจะยอดเยี่ยมทั้ง2ทีมเลยนะครับเชอริฟนะครับก็รั้งอันดับที่1นำจ่าฝูงอยู่ตอนนี้ของลีกมอลโดวาอย่างที่บอกครับผลงานดีเยี่ยมมากๆนะครับชนะไป10เกมจาก14เกมแล้วก็แพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวนะ ลูกยิงได้เนี่ยยิงได้ถึง24ประตูแล้วก็ลูกเสียเสียไปเพียงแค่6ประตูเพียงเท่านั้นนะครับบวกกับเกมในบ้านนับเฉพาะผลงานในลีกนะครับก็ยังไม่แพ้ใครเลยนะจาก7เกมในบ้านนะครับชนะไป5แล้วก็เสมอไป2เกมนะก็ถือว่าผลงานในบ้านของเชอริฟก็ถือว่าทำผลงานได้ดีนะครับส่วนฝั่งมัคคาบี้ไฮฟาเกมเยือนในลีกฤดูกาลนี้เล่นไปแล้ว63นัดนะฮะชนะไป8เสมอ1แพ้ไป4เกมยิงได้18เสียไป 5 ก็ผลงานเกมเยือนของมัคคาบี้ไฮฟาก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับแต่ว่าก็มีบางเกมนะอาจจะสะดุดไปเสมอหรือว่าแพ้แน่นอนครับถ้ามองถึงชื่อชั้นและผลงานที่ผ่านมานะครับก็ถือว่าทั้ง2ทีมนี้เนี่ยโคจรมาเจอกันได้แบบเหมาะเจาะเลยนะเชอริฟนะครับในรอบที่แล้วก็ผ่านฟารูทีมจากโรมาเนียนะครับก็ถือว่าเชอริฟเองก็ต้องลุ้นกันถึงช่วงต่อเวลาพิเศษกันเลยทีเดียวนะครับส่วนฝั่งมัคคาบี้ไฮฟาในรอบที่แล้วนะครับมัคคาบี้ไฮฟาก็ถือว่าค่อนข้างจะสดใสพอสมควรสำหรับผลงานในการผ่านมาเล่นในรอบนี้นะครับแต่อย่างที่บอกครับเกมอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแบบนี้ผมมองว่าด้วยทั้ง2ทีมนะชื่อชั้นและก็คุณภาพทีมศักยภาพทีมไม่ต่างกันสักเท่าไหร่นะครับเรทราคาเปิดมาที่ราคาเสมอนี้เนี่ยผมมองว่าภาษีเจ้าบ้านอย่างเชอริฟที่ผลงานฤดูกาลก่อนๆในรายการฟุตบอลยุโรปนะเชอริฟถือว่าทำผลงานได้ดีแต่ดูทรงแล้วนะครับมัคคาบี้ไฮฟาก็มีดีเหมือนกันนะคาดว่าวันนี้ครับมีโอกาสสูงมากที่ทั้ง2ทีมอาจจะไปจบที่ผลเสมอเนื่องจากเชอริฟก็เก่งในบ้านส่วนมัคคาบี้ไฮฟานะครับทีมจากอิสราเอลเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่ทำผลงานได้ค่อนข้างจะดี อย่างที่บอกครับคู่นี้ผมอ่านว่าอาจจะไปออกที่หน้าเสมอนะครับแต่ถ้าจะมีทีมที่ชนะใน 90 นาทีนะคู่นี้ผมขอเลือกเอ็นเอียงไปทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างเชอริฟ คาดว่าการที่เชอริฟได้เล่นในบ้านเนี่ยก็จะถือว่าเป็นความได้เปรียบอยู่หนึ่งจุดและประสบการณ์แล้วก็ผลงานที่ผ่านมาของเชอริฟก็บางนัดทำให้เห็นแล้วว่าเชอริฟก็ทำผลงานได้ดีในเวทียุโรปฉะนั้นคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เชอริฟตีลาสโพจะเปิดบ้านเฉือนชนะฟันธง เราไปกันที่คู่ที่2นะครับยังอยู่กันที่ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกในแรกๆนะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างอาริส ลิมาสซอลทีมจากไซปรัสนะครับก็จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบาเต้ บอริซอฟทีมจากเบลารุสนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามอัลฟาเมกาสเตเดียมจะเตะกันในเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับเรามาดูผลงานในลีกของทั้ง2ทีมนี้กันหน่อยนะครับอาริสครับเป็นผลงานของฤดูกาลที่แล้วนะครับจบอันดับที่3ของลีกไซปรัสนะครับแข่งไปทั้งหมด26นัดชนะ15เสมอ8แพ้ไป3เกมยิงได้46เสียไป20ประตูทำได้53คะแนนครับส่วนฝั่งบาเต้บอริซอฟอยู่อันดับที่4ของศึกเบลารุสลีกนะครับแข่งไปทั้งหมด14นัดชนะ6เสมอ4แพ้ไป4เกมยิงได้20เสียไป14ประตูมีอยู่22คะแนนครับซึ่งสถิติ Head to Head ครับคู่นี้ก็ยังไม่เคยเจอกันนะครับเกมนี้จะเป็นเกมแรกที่ทั้ง2ทีมจะได้ฟาดแข่งกันนะครับฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา5นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับอาริสนะครับเก็บชัยชนะไปได้2เสมอ1แล้วก็แพ้ไป2เกมเกมล่าสุดเป็นเกมที่อาริสเอาชนะโอโมเนียนิโคเซียไปได้ด้วยสกอร์2-0 ผลประกอบการของอาริสในรอบ5เกมอาริสพาทำเงินไปที่3เกมพาลบไป2เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 60% ส่วนฝั่งบาเต้ฟอร์ม5นัดหลังสุดบาเต้ชนะไป3เสมอ1แล้วก็แพ้ไป1เกมซึ่งเกมล่าสุดนะครับเป็นเกมที่บาเต้นะครับเปิดบ้านเอาชนะปาติซานีติรานาไปได้ด้วยสกอร์2-0 ผลประกอบการของบาเต้นับเพียงแค่2เกมนะครับมียกไป1เกมแล้วก็พาทำเงินไป1เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 50% นะครับซึ่งเรทราคาคู่นี้นะครับแรกเริ่มเดิมทีนะดูเหมือนว่าราคาจะเปิดมาที่อาริสลิมาซอต่ออยู่ที่ราคาครึ่งลูกนะครับ แต่ว่าราคาไหลนะราคาไหลยังคงค่อนข้างจะแกว่งๆเหมือนกันบางสำนักราคาไหลไปที่ครึ่งกรุ๊ปลูกบางสำนักก็เป็นราคาไหลไปที่อาริสต่อที่1ลูกนะครับราคาณตอนนี้ราคาไหลมาที่อาริสลิมาซอลต่ออยู่ที่ราคา1ลูกถ้าเราไปต่อฝั่งอาริสเจ้าบ้านราคาน้ำจะเป็นราคาน้ำล้นเลยนะราคาน้ำจะอยู่ที่ 2.11 นะครับถ้าเราไปลองฝั่งบาเต้ราคาน้ำจะอยู่ที่ 1.75 นะครับซึ่งคู่นี้ครับเป็นการเจอกันของทั้ง2ทีมที่ถือว่าทำผลงานได้ดีในลีกพอสมควรนะครับฝั่งบาเต้บริซอฟอยู่อันดับที่4ของศึกเบลารุสนะครับจาก 14 เกมทั้งหมดที่ลงเล่นเนี่ยบาเต้เก็บชัยชนะได้ทั้งหมด 6 เกมนะเสมอไป 4 แล้วก็แพ้ไป 4 เกมแล้วก็ยิงประตูได้ 20 เสียไป 14 ประตูถือว่าผลงานก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่เลยสำหรับทีมเยือนอย่างบาเต้นะครับยิ่งถ้าเรามาส่องฟอร์มการเล่นของทั้ง2ทีมก็จะเห็นได้ชัดว่าฟอร์มของบาเต้ค่อนข้างจะดูดีกว่าเจ้าบ้านเล็กน้อยนะครับอาริสเจ้าบ้านนะชนะได้2เกมจาก5เกมหลังสุดแล้วก็เป็น2เกมหลังสุดนะครับที่อาริสนะไม่แพ้ใครมีเสมอไป1เกมแล้วก็ชนะไป1เกมนะครับซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นบอลถ้วยของไซปรัสนะอาริสเอาชนะทีมเก่งอีก1ทีมของฝั่งไซปรัสเป็นทีมอย่างโอโมเนียนิโคเซียไปได้ด้วยสกอร์2-0ส่วนฝั่งบาเต้ถ้าว่ากันที่ฟอร์มการเล่นนะบาเต้ถือว่าฟอร์มดีจะจัดณชั่วโมงนี้เลยครับโดยที่ ในรอบ5เกมนี้เนี่ยบาเต้สามารถเก็บชัยชนะได้ถึง3เกมรวมไปถึงครับ4เกมหลังสุดบาเต้ไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับในรอบ5เกมหลังสุดนี้เนี่ยบาเต้เสียประตูให้คู่แข่งได้เพียง3ลูกถือว่าเกมรับของบาเต้ก็ค่อนข้างจะดูดีนะแต่อย่างที่บอกนะครับอาริสนะครับที่เพิ่งผ่านบอลถ้วยเกมซูเปอร์คัพเป็นเกมบอลถ้วยของประเทศไซปรัสนะก็ต้องยอมรับเลยว่าอาริสเนี่ยอยู่ในช่วงที่กำลังเตรียมทีมถือว่าผลงานที่ผ่านมาในการอุ่นเครื่องก็ถือว่าผลงานไม่ค่อยจะสู้ดีด้วยจะแตกต่างกับฝั่งทีมเยือนอย่างบาเต้ที่เปิดฤดูกาลไปแล้วทั้งหมด14นัดเนี่ยก็ถือว่าความสดความฟิตหรือว่าสภาพร่างกายของผู้เล่นเนี่ยบาเต้ดูดีกว่าเจ้าบ้านอย่างอาริสแน่นอนนะครับฉะนั้นจากราคาที่เปิดมาณตอนนี้นะเป็นเจ้าบ้านอย่างอาริสต่ออยู่ที่ราคา1ลูกเนี่ยส่วนตัวผมมองว่ามันแพงไปหน่อยนะครับผมมองว่าวันนี้บาเต้ด้วยเป็นทีมที่มีดีกรีมาเล่นรายการนี้อยู่สม่ำเสมอบวกกับความฟิตของบาเต้เนี่ยผมมองว่าดูดีกว่าทีมเจ้าบ้านอย่างอาริสคู่นี้ผมอ่านว่าบาเต้อย่างน้อยๆเนี่ยจะแบ่ง1แต้มออกไปในวันนี้คู่นี้ผมขอเลือกเชียร์บาเต้จะมายันเสมอได้ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่3นะครับปิดท้ายกันที่ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกในเลกแรกอีก1คู่นะครับก็จะเป็นคู่ระหว่าง เคไอ คลากสวิกนะครับทีมจากหมู่เกาะแฟโรจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ BK ฮัคเค่นทีมจากสวีเดนนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนาม VOW บอมล่าจะเตะกันในเวลา 01:45 นะครับเรามาดูผลงานในลีกของทั้ง2ทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับ เคไอ คลากสวิกอยู่อันดับที่1ของลีกนะครับแข่งไปทั้งหมด16นัด ชนะไป 16 เกมเรียกได้ว่าเกมในลีกของฝั่ง AI คาสวิกเป็นผลงานที่ค่อนข้างจะ perfect 10เลยนะครับยิงประตูได้ถึง 44 ลูกแล้วก็เสียประตูไปเพียงแค่ 8 ประตูเพียงนั้นถือว่าผลงานในลีกของ KI คาสวิกฤดูกาลนี้เปิดตัวเปิดหัวมาได้ค่อนข้างจะสวยสดงดงามเลยทีเดียวนะครับส่วนฝั่งฮักเคนตอนนี้รั้งอันดับที่ 2 ของลีกสวีเดนหรือว่าสวีเดนออสเวนคานนะครับแข่งไปทั้งหมด 17 นัดชนะ 11 เสมอ 2 แพ้ไป 4 เกมยิงได้ 42 เสียไป 19 ประตู มีอยู่ 35 คะแนนครับ สถิติ Head to Head ผลงานที่เคยเจอกันคู่นี้ยังไม่เคยเจอกันนะครับเกมนี้จะเป็นเกมแรกที่ทั้ง 2 ทีมจะได้ฟาดแข่งกันนะครับฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับ KI คาสวิกในรอบ 5 เกมครับชนะไป 4 แล้วก็เสมอไป 1 เกมโดยที่ในรอบ 5 เกมหลังสุดนี้ KI คาสวิกไม่เคยแพ้ใครเลยเกมล่าสุดนะครับเป็นเกมที่ในรอบที่แล้วเป็น KI คาสวิกบุกไปเอาชนะทีมแกร่งอย่างเฟเรวอลซี่ทีมแกร่งจากฮังการีไปได้ด้วยสกอร์3-0 ผลประกอบการของ KI คาสวิกในรอบ 5 เกม KI คาสวิกพาทำเงินไปที่ 3 เกมพาลบไป 2 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรที่ 60% ส่วนฝั่งฮักเคนฟอร์ม 5 นัดหลังสุดนะครับฮักเคนชนะไป 4 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมเกมล่าสุดนะครับเป็นเกมที่ฮักเคนนะครับพลิกล็อกแพ้ให้กับวานาโมไปได้ด้วยสกอร์1-0 ผลประกอบการของฮักเคนในรอบ 5 เกมฮักเคนพาทำเงินไปที่ 3 เกมยกไป 1 เกมพาลบไป 1 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 60% นะครับซึ่งเลยราคาคู่นี้นะครับก็เปิดมาที่ทีมเยือนอย่างฮักเคนต่ออยู่ที่ราคาครึ่งลูกนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าบางสำนักราคาจะไหลไปที่ฮักเคนต่อที่ราคาครึ่งครบลูกราคาณตอนนี้นะครับราคาไหลไปที่ฮักเคนทีมเยือนต่อที่ราคาครึ่งครบลูกถ้าเราไปลองฝั่งเจ้าบ้านอย่าง KI คาสวิกราคาน้ำจะอยู่ที่ 1.90 ถ้าเราไปต่อฝั่ง BK ฮักเคนทีมเยือนราคาน้ำจะอยู่ที่ 1.95 นะครับก็ซึ่งคู่นี้ครับเป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมถ้ามองถึงอันดับบนตารางคะแนนนะครับจะเห็นได้ชัดเลยว่า KI คาสวิกเจ้าบ้านผลงานฤดูกาลนี้ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับส่วนฝั่งฮักเคนทีมเยือนผลงานฤดูกาลนี้ในลีกของสวีเดนก็ถือว่ามาดีพอสมควรตอนนี้ทะยานไปอยู่อันดับที่ 2 ของลีกไปแล้วนะครับและซึ่งฟอร์มของทั้ง 2 ทีมก็ถือว่าช่วงนี้ฟอร์มสดมากๆทั้ง 2 ทีมนะครับชนะได้ 4 เกมจาก 5 เกมหลังสุดแต่ว่าเป็น KI คาสวิกนะมีเสมอไป 1 เกมส่วนฝั่งฮักเคนเนี่ยเป็นเกมแพ้ 1 เกมแล้วก็เป็นเกมล่าสุดที่แพ้กับวานาโมไปด้วยแต่อย่างที่บอกครับด้วยชื่อชั้นศักยภาพทีมคุณภาพทีมเนี่ย ถึงแม้ว่า KI คาสวิกผลงานจะยอดเยี่ยมนะแต่ว่าคลาสฟุตบอลหรือว่าศักยภาพทีมเป็นรองฝั่งฮักเคนค่อนข้างจะเยอะถ้าเทียบกันในแง่ของนักเตะแบบตัวต่อตัวปอนต่อปอนนะครับฝั่งฮักเคนเนี่ยนักเตะดูดีนักเตะดูเหนือกว่าฝั่งเจ้าบ้านอย่าง KI คาสวิกและอีกหนึ่งจุดนะครับคุณภาพลีกของทั้ง2ทีมก็ค่อนข้างจะแตกต่างกันเป็นอย่างมากลีกของหมู่เกาะไฟโรก็ถือว่าก็วัดผลอะไรไม่ได้เลยนะถ้าเทียบกับลีกสวีเดนออสเวนคานนะครับซึ่งฮักเคนเนี่ยก็ถือว่าทำผลงานได้ดีในลีกสวีเดนด้วยฉันครับจากภาพรวมต่างๆของทั้ง2ทีมนะครับโอเคแหละเจ้าบ้านฟอร์มฮอตเป็นอย่างมากนะครับแต่ผมมองว่า คุณว่าทีมที่แตกต่างกันมากเหลือเกินเกมนี้ผมอ่านว่าฮัคเค่นจะบุกมาเก็บชัยชนะไปได้นะครับซึ่งแน่นอนครับคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่าง BK ฮัคเค่นคาดว่าวันนี้ฮัคเค่นนะครับจะเก็บชัยชนะออกไปได้อย่างไม่ยากแต่ที่เราต้องลุ้นกันหน่อยนะครับก็ลุ้นกันตรงที่ว่าวันนี้ฮัคเค่นจะได้กินครึ่งหรือว่าได้กินเต็มเพียงเท่านั้นเองฟันธง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 3 คู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้นะครับทั้ง 3 คู่เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเพื่อนๆชอบคู่ไหนเป็นพิเศษก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับและทั้ง 3 คู่ในวันนี้ผมจะสรุปสั้นๆอีกหนึ่งรอบคู่แรกครับเชอริฟกับมัคคาบี้ไฮฟาคู่นี้เรทเปิดมาเป็นราคาเสมอคู่นี้ผมขอเลือกวางไปที่เจ้าบ้านอย่างเชอริฟคู่ที่2ครับอาริส ลิมาสซอลเจอกับบาเต้บริซอฟคู่นี้เรทเปิดมาเป็นอาริสเจ้าบ้านต่ออยู่ที่ราคา1ลูกคู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่บาเต้คู่ที่3ครับ เคไอ คลากสวิกเจอกับฮัคเค่นคู่นี้เรทเปิดมาเป็นทีมเยือนอย่างฮัคเค่นต่ออยู่ที่ราคาครึ่งกับลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่ฮัคเค่น กับผมนะครับจ๊อช ฟันธงบอลเด็ดหน้าลงทุนก็อยากจะฝากช่องทางการติดตามที่ YouTube ช่องนี้เลยนะครับดูบอลหลังบ้าน ก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลต่อไป การวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไปถ้าหากว่าขัดใจก็กดสวนกันได้สำหรับวันนี้ผมจอร์จก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้าขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยนะครับ สวัสดีครับ